Podcast by DITP Chicago.
ช่วง เล่าข่าวการค้า
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เล่าข่าวการค้าโดยสคต.Chicago สาระดีๆที่จะมาอัปเดตข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการค้าในสหรัฐเป็นประจำกับสคต.Chicagoครับ ท่านผู้ฟังหลายท่านคงจะเคยได้ยินสำนวนที่ว่า Dogs are man's best friend นะครับหรือสุนัขคือเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์ โดยสุนัขเองก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่เป็นที่นิยมมากทั่วโลกนะครับจากข้อมูล World Population Review รายงานว่าในปี 2567 เฉพาะในสหรัฐมีประชากรสุนัขมากถึง 90 ล้านตัวเลยทีเดียวครับ โดยสหรัฐยังถือเป็นประเทศที่มีประชากรสุนัขมากที่สุดในโลกอีกด้วยครับ ทั้งนี้นอกจากสหรัฐจะมีจำนวนประชากรสุนัขมากที่สุดแล้ว ผู้บริโภคชาวอเมริกันเองยังมีลักษณะพฤติกรรมการดูแลสุนัขแบบมนุษย์หรือ Pet Humanization โดยมักจะกล้าใช้จ่ายเพื่อซื้อสินค้าและบริการสำหรับสุนัขและสัตว์เลี้ยงที่สามารถตอบสนองความต้องการของตนได้ จึงทำให้เกิดสินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงใหม่ๆหลากหลายรูปแบบในปัจจุบันครับ โดยเมื่อไม่นานมานี้สหรัฐได้มีการเปิดตัวสายการบิน BARK Air ที่ให้บริการเดินทางทางอากาศสำหรับสุนัขและเจ้าของภายในห้องโดยสารเครื่องบิน เพื่อตอบสนองความต้องการของเจ้าของสุนัขที่ต้องการเดินทางร่วมกับสุนัขมากขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งจะมีให้บริการตั้งแต่รถรับส่งระหว่างที่พักและสนามบิน ห้องรับรองพิเศษและอาหารที่สนามบิน รวมถึงบริการอาหารว่างและนวดสปาสำหรับสุนัขบนเที่ยวบินด้วยโดยให้บริการผ่านเที่ยวบินเช่าเหมาลำซึ่งได้เปิดให้บริการเที่ยวบินแรกไปเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ โดยในเบื้องต้นเปิดให้บริการภายในประเทศระหว่าง 6 เมืองใหญ่ในสหรัฐได้แก่ Chicago ลอสแองเจลิส ไมอามี่ นิวยอร์ก ฟีนิกซ์ และซานฟรานซิสโก นอกจากนี้มีเส้นทางระหว่างประเทศ 2 เส้นทางได้แก่ สหรัฐลอนดอน และสหรัฐปารีสด้วย โดยสายการบินดังกล่าวเป็นกลุ่มธุรกิจใหม่ล่าสุดของเครือบริษัท Bark Inc. ที่ดำเนินกิจการจำหน่ายสินค้าสำหรับสุนัขผ่านระบบสมาชิก ซึ่งประสบความสำเร็จมากในตลาดสหรัฐ สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่นครนิวยอร์กรัฐนิวยอร์ก โดยในปี 2566 บริษัทมียอดจำหน่ายทั้งสิ้นประมาณ 535 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ ในส่วนของอัตราค่าบริการเดินทางเครื่องบินสำหรับเจ้าของและสุนัข เส้นทางระหว่างนิวยอร์กและลอสแองเจลิสจะอยู่ที่ประมาณ 6,000 ดอลลาร์สหรัฐ และเส้นทางระหว่างนิวยอร์กลอนดอนจะอยู่ที่ประมาณ 8,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ อย่างไรก็ตาม มิสเตอร์แมตต์ มิเกอร์ ผู้ร่วมก่อตั้งและประธานกรรมการบริหารบริษัทกล่าวว่า ผลตอบรับของผู้บริโภคในตลาดถือว่าดีมาก มียอดสำรองที่นั่งเต็มไปจนถึงเดือนกรกฎาคม อีกทั้งยังมีผู้บริโภคในตลาดต้องการให้เปิดเส้นทางใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น ซึ่งบริษัทกำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาวางแผนขยายเที่ยวบิน เส้นทางการบิน และขนาดเครื่องบินเพิ่มขึ้นในอนาคตครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมากลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงในสหรัฐมีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยคาดว่าในปี 2567 จะมีมูลค่าตลาดรวมทั้งสิ้นประมาณ 151,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทั้งนี้ปัจจัยด้านจำนวนสัตว์เลี้ยงที่เพิ่มจำนวนมากขึ้น มีส่วนสำคัญที่ช่วยผลักดันให้ตลาดขยายตัว โดยปัจจุบันคาดว่ามีจำนวนสัตว์เลี้ยงในสหรัฐทั้งสิ้นประมาณ 146 ล้านตัวครับ โดยเกือบครึ่งหนึ่งของทั้งหมดเป็นประชากรสุนัข อีกทั้งพฤติกรรมผู้บริโภคชาวอเมริกันในปัจจุบันเอง ยังใช้จ่ายเพื่อการดูแลสุนัขเพิ่มมากขึ้นด้วย คิดเป็นมูลค่าประมาณ 1,100 ดอลลาร์สหรัฐต่อตัวต่อปีเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้กระแสพฤติกรรมการเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงแบบมนุษย์ โดยเฉพาะในกลุ่มสุนัขและแมว ยังก่อให้เกิดกระแสความต้องการบริโภคสินค้าและบริการสำหรับสัตว์เลี้ยงรายการใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของเจ้าของสัตว์เลี้ยงได้มากขึ้น เช่นเดียวกันกับการเดินทางโดยสารทางเครื่องบิน ที่ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา มีจำนวนผู้โดยสารชาวอเมริกันต้องการเดินทางพร้อมกับสัตว์เลี้ยงของตนเพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าการบริการเดินทางทางเครื่องบินสำหรับสุนัขยังเป็นธุรกิจใหม่ที่ยังอาจจะไม่มีโอกาสทางการตลาดสำหรับผู้ประกอบการไทยในขณะนี้ แต่การปรับตัวของผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมดังกล่าว ก็แสดงให้เห็นว่าผู้บริโภคชาวอเมริกันในตลาดปัจจุบัน ต้องการบริโภคและพร้อมที่จะจ่ายเพื่อซื้อสินค้าและบริการคุณภาพสูงสำหรับการดูแลสัตว์เลี้ยงเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันครับ ซึ่งน่าจะเป็นโอกาสสำหรับผู้ประกอบการไทย เพื่อขยายตลาดส่งออกสินค้าและบริการรายการใหม่ๆ นอกเหนือจากกลุ่มสินค้าอาหารสัตว์เลี้ยงที่ไทยมีสัดส่วนส่งออกในตลาดสหรัฐค่อนข้างสูง โดยในระหว่างเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมที่ผ่านมา ไทยมีมูลค่าการส่งออกสินค้าอาหารสุนัขและแมวไปยังตลาดสหรัฐเป็นมูลค่าทั้งสิ้น 292.83 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งขยายตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ 23.82 เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันกับปีที่ผ่านมาครับ โดยคิดเป็นร้อยละ 36.59 ของมูลค่าการนำเข้าสินค้าอาหารสัตว์เลี้ยงทั้งหมดของสหรัฐ ซึ่งส่วนมากเป็นมูลค่าการส่งออกสินค้าอาหารสุนัขและแมวในตลาดระดับกลาง ซึ่งมีสภาวะการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงในตลาด โดยเฉพาะการแข่งขันในด้านราคาครับ ดังนั้นผู้ประกอบการไทยในอุตสาหกรรม จึงอาจจะพิจารณาปรับธุรกิจไปสู่กลุ่มสินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยงเกรดพรีเมียมระดับบน เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันในตลาด และรองรับกับความต้องการของผู้บริโภคชาวอเมริกันในตลาด ที่มีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันครับ นอกจากนี้แนวโน้มพฤติกรรมผู้บริโภคชาวอเมริกันในปัจจุบัน ที่ต้องการเลือกซื้อสินค้าและบริการคุณภาพสูงสำหรับสัตว์เลี้ยง ยังขยายตัวไปสู่กลุ่มสินค้าและบริการหลังสัตว์เลี้ยงเสียชีวิต หรือ Pet Aftercare Business ซึ่งกำลังขยายตัวในตลาดสหรัฐ จึงน่าจะเป็นโอกาสในการขยายตลาดส่งออกสินค้ากลุ่มโกฐเซรามิก กล่องบรรจุอัฐิ แผ่นป้ายชื่อและป้ายที่ระลึก รวมถึงสินค้าอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องของไทยในอนาคตด้วยครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของข่าวเด่นในวันนี้ครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดโอกาสรับฟังข่าวสารใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม และกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
เล่าข่าวการค้า โดยสคต Chicago